บ่เดี๋ยวนี่นี่นี่
เก้าเก้าเบิดทุกโตแล้วมันบ่
อืม
โอเคเอาซื้อไว้
เขาเอิ้นเก้าเพียง
หกโต
อืม
อ่าหน้าตรงๆ ยิ้มนิดนิดยิบตาค่ะยิบตาหน่อยหน่อย เฮ้ยมันที่หาหาไม่ได้บ่ กระพริบตา เออได้แล้วเจ้าเสียเนี่ยจะไปหาดูนะ ได้แล้วเรียบร้อย
เอาเงินเจ็ดบ่ทันได้บ่ เงินเจ็ดบ่ทันได้บ่
จักแล้วพวกนี้คือกันเพิ่น
อ๋อ
เจ้าเสียของบ่
อืม
แจ็คก็อยู่ในบ้าน
เออจะไปเอารถแล้ว
โอ้เจ็ดต้องทางใน
เจ็ดบ้านเจ็ด จะไปสวนจะไปหารถแล้วไปไหนก็คือ <laughs> มันย้ายผลรีแขมให้น้องลาล่า ย้ายผลมารีแขมเป็นมู ที่ทักฟ้อยที่เอาไปแลกอัน หอมเพิ่นเด้ สิบ่ท่านอีกหาหกมือเขาก็กลับแล้ว สิไปส่งหลานละจะไปแลกหอมพร้อม <laughs> ทักฟ้อยไปแลกหอม หอมกัน โอ้ยเขาเอามาให้ เพิ่นเอามาให้จุกเดียว เอามาให้จุกเดียวนี่ เพิ่นไรเอา ไปหมุนหันกลับมันก็บ่เห็นแล้วเนาะเพิ่น เสียงแหบไปแล้ว เนี่ยเนี่ยจุกเดียวนี่ โอ้ยเนาะอืม นี่หอมแดง สามโลร้อย ก็จะมาเลาะขายในสามโลร้อย บรรยากาศ แดดจะร่มหนาวสวัสดี งามงามนั่นเพิ่นว่า เพิ่นผู้ลีแขมให้ ให้เพิ่นมาเฮ็ดช่วยสิบ่ทันไปแลกอัน ไปแลกหอมเพิ่น อันเฮ็ดผักไปนำขายไปนำ สิบ่พอ จะได้พอสิบก้านบ่เนี่ย มันสิได้พอสิบก้านบ่
แม่นี่ยาวยาว
เอ๊ะ มันยาวบ่มันยาวอันถ้าเอาไปตัดหนีบออก
มาเพิ่นอันนี้จังหนีบเอา
สวัสดีปีใหม่ค่ะแม่เดียนอาจารย์น้อง น้องออดทักทายนี่
จ้าสวัสดีค่ะปีใหม่
<laughs> จ้าสวัสดีจ้าฉันแม่เดียนนะ งามงามอาจารย์หอมบ่งามหอมงามคือคนงาม <laughs> อยู่ใกล้เด้นะสิส่งไปให้กิน อยู่ไกลกันโพด <laughs> สามโลร้อยสามโลร้อย เพิ่นบ่ให้ซื้อดอกแต่ว่าเอาฟอยล์มาแลกเอาเพิ่นว่า จะว่ากุมถักฟอยล์อยู่นี่ สิได้พอสิบก้านอยู่เพิ่น มื้อละก้านก็ยังยากอยู่ เข้าดาวเข้าดาวเด็กบ่ล่ะน้องออน สวัสดีค่ะคุณรักป่าสวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่จ้า ปีใหม่ปีเก่ากับทักฟ้อยอยู่นี่คือเก่าอยู่หม่องเก่า <laughs> เฮ็ดไม้กวาดอยู่คือเก่าเลิฟๆจ้าขอบคุณค่ะ ขอให้มี สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนเด้อค่ะ ปีใหม่แล้วเนาะ น้องออน คุณนุ้ยแล้วก็รักป่า ยายนี้เนาะ ไปกันใส่แว่นตาดำเนาะยายนี้ พอละ <laughs> พอละจำยืดจำบ่ได้ สวัสดีค่ะยายเนียนสวัสดีค่ะ ยายแม่เอ้ยนอนเด็กบ่ยายนี้จะนอนเด็กบ่เมื่อคืนนี่ เที่ยงคืนตีหนึ่ง ตีหนึ่งก็ได้ได้นอน
เจ็ดนอน
เอาขายเองรถของก็ได้ ขอบคุณค่ะขอบคุณ